อ่ะนะครับเป็นผู้ประกวดนะครับคนสุดท้ายของอายุนะครับ 4-8 ปีตอนนี้มาพบกับรุ่นใหญ่ขึ้นมานิดหนึ่งเราจะทำการประกวดแบบต่อเนื่องเลยนะครับคณะกรรมการนะครับหายใจทันนะฮะ หายใจทันนะครับทันนะทันนะครับฉะนั้นพบกับผู้ประกวดในรุ่น ใหญ่นะครับ 9-15 ปี คนแรก ขอเสียงตบมือต้อนรับเด็กชายชนทาน เซนชาวนิชครับหรือน้องบาร็อคครับอายุ 10 ขวบครับจะมาขับร้องในผลงานเพลง เย้ย ฟ้าท้าดินครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายชลธารเซนชวนิต อายุ 10 ปี มาจากโรงเรียนบูรณศึกษา วันนี้จะมาขับร้องในบทเพลงเย้ยฟ้าท้าดินครับ ขอเชิญรับชมและรับฟังได้แล้วครับ ฟ้า หัวเราะเยาะข้าชะตาหรือ ดินนั้นถืออภิสิทธิ์ชีวิตข้า พรหมลิขิต ขีดเส้น เกณฑ์ชะตา ฟ้าอินพรหมยมพยา ข้า หรือเกรง ขอหัวเราะ เยาะเย้ยไหวไหวฟ้า พัสสุธาอย่าครวญว่าข้า คมเหง เย้ยทั้งฟ้าท้าทั้งดินสิ้นยำเกรง หรือใครเก่งเกินข้าฟ้าอินพรหม ข้าขอลิขิต ชีวิตข้าเองไม่เกรงดินฟ้า อีกพื้นพระสุธาพญายมพรหมอินทั่ว ข้ากระทำแต่กรรมดีมีหรือจะกลัว มิใช่ใจชั่ว ลืมตัวล้องลำพอ งอันสวรรค์ อยู่ในอก นรกนั้นหรือ ข้าก็ถืออยู่ที่ใจ ไม่หม่นหมองละการทำชั่วควรหรือจะกลัวนรกมันปอง หากทำดีฟ้าดินต้อง คุ้มครองเอ่ย ขอบคุณครับ
ขอเสียงตบมือให้กับน้องบาร็อคครับนี่เป็นคนแรกเท่านั้นนะครับในรุ่นอายุนะครับ 9-15 ปีโอ้โหนะครับ